สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้เราก็พามาดูงานปากบ่อครับเทใกล้ๆเลย อยู่กับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับพี่น้อง กับฮิโนเมกา เครื่องหน้าจะ เจ โอ เจ็ด อี ครับ สองร้อยสิบแรงมาครับ ที่ใกล้ๆเลยครับ อยู่กับ เอส เค สองร้อยครับ Super XM KOBELCO ครับทีมงาน เฮียโชคครับ โชค สังวันเจริญยิ่งครับ หรือเปล่า กับ ฮิโนเมกาครับ หัวตอนเดียวครับ เร็วมากครับคันนี้ พี่น้องถ้าจำได้ที่ผมมาถ่ายเนาะตอนนั้นสายแตกเนาะ ที่ผมได้ขึ้นไป ดูสายให้ คันนี้ครับ อีกสักพักน่าจะพักเที่ยงแล้วครับโอ้ใส่กันเยอะๆเลย งานทอยครับ ถอยเทใกล้ๆเลยครับ เรามาดูนี่ ตัวแรงของเราครับ Super XM นี่ไม่มีใครเร็วเท่ากับตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้เร็วที่สุดแล้วครับในบรรดารถขุดเนาะ นี่ครับ เร็วจัดแล้วครับ รถรุ่นนี้ กับงานลอกนาครับลอกแล้วก็ไปถม ตรงนั้นครับน่าจะสร้างบ้าน ได้ฟันปีศาจเหนียวลอกนาเนี่ยไม่ต้องเสิร์ฟเลย เต็มแล้วครับ โอ้โห นี่พักเที่ยงแล้ว น่าจะพักเที่ยงแล้ว เทกันใกล้ๆเลย เราก็มา ใกล้จะพักเที่ยงแล้วครับ เราผ่านมาเจอพอดี ดีครับผม คือมวนแถเนาะ นี่ครับ ดีครับ งานทอยงานทอยครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วคนขับบอกว่าหิวข้าว จอดแล้วครับ พักเที่ยง โอ้เสานี่มาอยู่ข้างหลังด้วย อย่างแจ่มเลย ช็อปไม่ปิดช็อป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  โอ้ช็อปดำทำไม ชอบไม่ชอบหยุดครับ ปั่นอยู่ตลอดเวลาเลย ตัวนี้ เจ็ด อี แน่นอนครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู กันหน่อยว่าเป็นเครื่องตัวไหน โอ้ราวสเตนเลสด้วย กันมาครับ ถังน้ำมันเล็กนิดเดียว แน่นอนครับ เจ็ด อี แน่นอน เครื่องใหญ่ๆนี่ โอ้คัสซีนี่ โอ้คัสซี คัสซีซับมาเรียบร้อยครับ ก็สวยอยู่ครับคันนี้ มาขุน งอ นี่รถไถครับ โอ้ปลาแกไปแล้วครับ ได้ห่อข้าวไปแล้ว โอ้แกจวดมากเลยนะคันนี้ เดี๋ยวเราดูรถไถครับ นี่ เรียกแล้วครับ <laughs> กินข้าว <laughs> เรียกแล้ว เรียกทีมงานไปกินข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเหมือนกันครับ เอาจอดครับปะ มันร้อนเดี๋ยวหิวข้าวเดี๋ยวเป็นลม เดี๋ยวถามป้าแกก่อน ทำอะไร ผมทีเฮ็ดหยังป้า เฮ็ดเฮียน
นี่สร้างบ้าน
โอ้ บรรยากาศ สร้างมันเอาบรรยากาศคักๆแล้วนี่เนาะ
โอ้ยต้องห่วงใน
เฮ้ย สุดยอดเลยเนาะ
อืม
นี่ครับอิจฉาเด้อ
พูดอ่ะ
พวกที่อยู่กรุงเทพนี่ อิจฉาบ้านเฮาเด้ป้า
แม่น
บ้านเฮานี่บ่ต้องไปดิ้นรนปานใด เฮาก็พออยู่พอกินเนาะ
เนี่ย เน็ตได้สามรอบแล้ว
เอ้ย สบาย บ้านเฮา
บายเลย
บ่ต้อง โอ้ย มื้อหนึ่งกูสิกินหยังเฮ็ดหยังเนาะ
เดี๋ยวขยายเรื่องบ้านบ้านก็เต็มแถวนี่
อืม อีกสัก อีกสักแป๊บผมว่า จักหน่อยเป็นรีสอร์ทดิ สิมีรีสอร์ทดิผมคิดว่า
คิดว่าแม่นอยู่
บ้านพักตากอากาศต้องมีละ
นี่เพราะว่าอากาศ
อีกบ่โดน
มันดีกว่า
อากาศมันดี อยู่ประมาณแถวนี้ละ มันต้องมีอยู่ดอก
นี่แล้วแต่ขนาดแค่ไฟฟ้ามากเกิดมาหลายหลังหลายหลังว่ะ
นี่ แม่นครับแต่กี้เห็นบ่เนาะ โอ้ บ่มีผู้ใดมาอยากอยู่เด้เนาะกลางทุ่ง
หกกับหกบ่
หกก็หก
ตอนตอนนั้นมันมีไฟนี่แหล้วบัดนี้
บ่มีไฟแล้ว พอไฟเขามาฮอดก็มีคนมาอยู่ จักหน่อยนี่บ้านแม่นมันละบ้าน
ก็เริ่มเกิดแล้วบัดนั้น
คน แม่นครับ
แล้วก็อยากออกมาอยู่พี่พ่อไฟก็มีแล้ว
แม่นไฟก็มีแล้ว
น้ำก็มาแล้วน้ำโอ้น้ำ
โอ้ น้ำมาแล้ว น้ำบ่ต้องห่วงน้ำอยู่นี่
น้ำพอน้ำประปาไหม
โอ้ บ่ต้องห่วงน้ำประปาก็บ่ต้องห่วงอยู่แถวนี้
เอามาแล้วเขาถึง
นี่ครับ
เขาทำไปแล้ว
นี่ปลาปลาคนมันกว้างกว่าเนาะ
แม่ง
นี่ปลาแกยังอยากออกมาอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวก่อน
คนกรุงเทพนี่โอ้ยบ่ต้องสืบเลยอยากมาอยู่บ้านอำหำอำหำ
ไล่ๆมันก็ ดีแล้วทัดหน้าสามรอบคิดดูเดี๋ยว
อืม พอได้เนาะพอได้ นี่ครับกับปลา
ตกไรละตันตัวนี่ใช่
อืม
ตันเท่าไหร่ล่ะตันละ เจ็ดบาทกว่าบาทแปดบาทกว่า
โลละ เจ็ดแปดบาท
ตันละแปดบาท
โอ้
รถนึงมันก็สองตันกว่าสามตันรถหน่อย
เนี่ยตันหนึ่งก็ได้เงินหกเจ็ดพัน
เจ็ดพันแปดพันแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศโอ้ ถ้ามีใครมีทุนนี่ บ้านพักตากอากาศสักสิบลังนี่
ไปแค่แล้วไง
ไม่ต้องสืบเลยครับ ผมว่าเกิดแน่นอน ผมว่านี่แหละ ตรงที่ถมนี่แหละ เป็นบ้านพักตากอากาศแน่นอน
ทำถนนเหรอทำมีไฟมาแค่นี้เองถ้ามีไฟไปถึงมันกว้างบ่ไอ้ซี่เลยนาย
นี่ แมนโอ้ยบออยู่ช่วงนี้พอดีครับ ผมว่า
บ่มัน
อยู่ช่วงนี้พอดี
มันต้องไปตลอดเพราะว่าลำน้ำกว้างยิ่งดี
แมน แมนเล็กน้อยกลับไป
เป็นลำน้ำดีแต่ก็เขาทำถนนรอบรอบลำน้ำบ่ล่ะ
แมนครับ แมนโอ้ยจักหน่อยนี่
เดี๋ยวนี้อยู่อยู่หน้าพอฟังน่ะเขากำลัง รถแมคโครกำลังทำถนนอยู่
แมน ครับ จักหน่อยนี่ดีเลย
อย่างน้อยจักพวกจักรยานเนี่ยเขาจะวิ่ง
โอ้ยนี่แหละ
รอบ
จักหน่อยนี่
รอบถนน
เฮ็ดบ้านขึ้นนี่
เขาเฮ็ดอยู่พุ่นเดียวเลยเฮ็ดอยู่ฝั่งมันกว้างไหม
ครับ ตากอากาศเอาป้าไปกินข้าวครับเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาเล่นกับป้าใหม่บ๊ายบายครับขอบคุณครับ